บู๊ย ซุเจ้าสองคนนี่เนาะ หัวกะแดง ตากะแดง ปากกะแดง แก้มกะแดงว่าแม่นดากลิง อนาคตสุเจ้าสองคนนี่เมียฝรั่งคักๆ
ตาถึงเนาะจำป
คักีคักคัก เออยายอ่อน เจ้าเศร้าไปจีบไอ้สมเหรอบ่
บักส้มนั่น โอ้ยมันเป็นร้อยมีเมียบ่แห้ง
โอ้แม่นติยาย โอ้ย หุย ยาย แล้วไอ้เหลือมเดซัน
บักเหลิม มันหนีไปกรุงเทพแล้ว
โอ้ยเนาะ เอ้ย ผู้บ่าวเจ้านี่เลิกกับเจ้านี่ได้ดีทุกคนเนาะ ผู้อุ้มข่อยสิบอกเด้อสเปคเอ้ยข่อยนะ
จังใด
เป็นคนสูงสูง ดังโด่งๆ ผิวสีแทน ผมยาวๆ มีเครานิดๆ
รู้ใจอีหลีว่ะ
สเปคคักปานนั้นแม่นเขาอยู่ทางใดล่ะจำปี
ก็ลากถุงอยู่ข้างทางนั่นดิ
ผีบ้า
ห่วย ว่ามันเสียงเด็กน้อยบ้านใดแซวๆอยู่บ่ได้แท้มันเสียงอสมใหญ่ตัวนี้
เฮ้ยพี่แล้วเนาะ
สิพากันมาหยังคือแต่งตัวงามแต่ละนี่
ไปสำรวจหมู่บ้านเจ้าได้สันมาแต่ไสคือมาพี่
โอ้ยก็ย่างกายมาหั่นก็ได้ยินแต่เสียงแซวๆอยู่อันสาวซ้ำน้อยได้เขามาเบิ่งซะดอก
อืม
โอ้ เว้าเรื่องอสมเราคิดพ้อตั้งแต่สมัยเฮาเป็นที่แรกเว้ย
เป็นจังใดล่ะพ่อใหญ่ม่อน
ฟังเด้อสิเว้าสู่ฟังเด้อ แต่กี้นี่เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดหลายคนจังซี่เด้
อืม
มีอสมผู้เดียว
แม่นอีหลีติพ่อใหญ่มอน
อืม
โอ้ย
เงินเดือนก็บ่มี
สมัยนั้นน่ะ
แม่น
ปาดโธ่
บัดตอนมันลำบากคักนี่ติบัด
อืม
ตอนไปตรวจอุจจาระ
เอา สิลำบากหยังพ่อใหญ่มอน อุจจาระก็ตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว
อันคือหมู่โตตรวจนี่บ่ มันใครอยู่เด้มีคนให้ความร่วมมือมันง่ายแม่นบ่ล่ะซุมื้อนี่แม่นบ่ล่ะโพสต์เฟซไปเขา อันนั้นอันนี้ไปเขาก็มาโลดแม่นบ่
คุมไล่ตัว
เออทำไมตะกี้นี่โว้ยได้ย่างเคาะประตูสู่เฮือนสู่เฮือนสู่เฮือนแล้ว
โอ้
อันผู้ใหญ่ก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ดอก
อืม
เอาตลับมาส่งสู่คนสู่คนสู่คนอยู่
จ้า
แต่ว่าเด็กน้อยนี่ติ
มันเป็นหยัง
เอา คันบ่มีแนวแลกเปลี่ยนมันสิเอามาให้
เอาหยังไปให้มันบาดนี้
ไข่ขี้เกียม
โอ้ไข่ขี้เกียม ข่อยก็เคยกินพ่อใหญ่มอน
เคยอยู่บ่
นี่เอาใส่พกเสื้อสิเนาะนี่
เออเออ
สีเขียวสีส้มสีแดงเต็มเสื้อเลยบัดนี้
ประสบการณ์จริงดิ
ของแท้
บาดนี้บ่ พ่อแต่มันรู้จักว่าสิได้ไข่ขี้เกียมแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันก็มาเลยเด็กน้อยสองคน จ้อยๆหัวแดงๆสิแม่นสองคนนี่ก็ว่าจักตะกี้
ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้
อืม อีหนึ่งมันก็เอามาหน่อยอยู่แล้วแต่ว่าเอาอีหนึ่งที่เอามาเตรียมตลับหม้อกอก
โอ้ย
ให้พยาบาลเปิดก็เปิดบ่ออก
เออ
แม้ตั้งแต่หมอคักๆยังเปิดบ่ออกหนา
เจ้าเฮ็ดประเดี๋ยวนี้เอามีดสับเลยบ่
บ่เหลียว พอดีมาฮอดเฮาก็เอามีดสับมันก็แตกบุสะชายายังเหม็นกุบเดินเท่าละเว้ย มาฮอดเฮาก็ คันสิเปิดบ่ได้เขาสิว่าอสมขี้ร้ายเนาะ
เออ
แขวแล้วล่ะ คาบปั๊บแม่นบ่ ว่าสิหมุนแตกโป๊ะโลด อาญะ
เฮ้ยขนคิงขนลุก
คิดเบิ่งสภาพมัน
โอ้ย
มันสิเป็นจังไดซ้ำกันกับแม่ลูกอ่อนป้อนข้าวโอ๊ตลูกเห็นบ่ เป็นยางเป็นยางเต็มจักบักพริกจักปลาแดกเอ้ย บ่มาเลยเว้ย ส้มเชียวมามีมันเหือบมาให้ซะนั่น
เอ้ากินแล้วก็อย่าไปกวนยายยังได้ล่ะ
ว้าย
จำปีย่างๆนี่เราเป็นไผ
เมียเรานั่นเด้
แล้วเรื่องจริงมาเว้าเลย
มาบอกว่า ขี้ลุกเนาะ เต็มปาก
อาญะ
บ่อยากย่างกินข้าว